สวัสดีค่ะ PLOYPHODEE ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำผัดผักนะคะ ก็จะเป็นเมนูง่ายๆค่ะ สำหรับท่านที่ชอบผักก็น่าจะชอบเมนูนี้นะคะ ผักที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ก็จะมีผักหอมกระเทียม เห็ด พริกหยวกแดง พริกหยวกเขียว แล้วก็จะเป็นวันนี้จะใช้ฮอทดอกนะคะในการปรุงอาหาร ถ้าท่านที่ชอบเมนูผักก็น่าจะชอบนะคะ เมนูนี้เพียงแค่เปลี่ยนวัตถุดิบในการใช้ค่ะ หรืออาจจะใช้เนื้อสัตว์อย่างอื่นแทนฮอทดอกแทนฮอทดอกนะคะ จะใช้เนื้อสัตว์อย่างอื่นแทนได้นะคะ หรือว่าใช้เป็นอาหารทะเลก็ได้ค่ะ แล้วแต่ท่านอยากทานแบบไหนนะคะ ทานผักเยอะๆนะคะ ทุกมื้อของอาหารจะเป็นการเพิ่มวิตามินให้แก่ร่างกายค่ะ วันนี้เราก็จะทำผัดผักแล้วก็จะมีข้าวสวยด้วยนะคะ ขาวนะคะ ถ้าท่านชอบข้าวกล้อง ก็สามารถใช้ข้าวกล้องแทนได้ค่ะ ทำอาหารด้วยการใช้ผักเป็นหลักนะคะ แล้วก็เติมเนื้อสัตว์ลงไปด้วยค่ะ เนื้อสัตว์ชนิดไหนก็ได้ที่ท่านชอบนะคะ บวกกับผักทุกมื้อสำหรับสุขภาพนะคะ จะดีมากเลยค่ะ ก่อนปรุงอาหารเราก็จะเอาผักไปแช่ในน้ำส้มสายชูนะคะ แช่น้ำเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แช่แล้วก็บางท่านอาจใช้เบกกิ้งโซดาผสมลงไปนะคะ น้ำส้มสายชูเกลือเบกกิ้งโซดาสามารถที่จะล้างสารพิษที่เกาะอยู่บนพืชผักได้ค่ะ อาหารที่เราจะกินเข้าไปเราต้องพิถีพิถันนะคะ เพราะว่าสุขภาพเราเองเราต้องดูแลเองค่ะ ล้างผักให้สะอาด ล้างวัตถุดิบให้สะอาดก่อนนำมาปรุงอาหารทุกมื้อนะคะ โดยเฉพาะผักต้องล้างให้สะอาดก่อนค่ะ ค่ะ การทำก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะคะ ก็นำหอมกระเทียม วันนี้เราใช้ฮอทดอกนะคะ เราใช้หอมกระเทียมฮอทดอกผัก หั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็ผัดพร้อมกันเลยค่ะ ผัดจนเราคิดว่าเราชอบ ให้สุกมากน้อยแล้วแต่ท่านชอบนะคะ นำทุกอย่างผัดลงไปพร้อมกันเลยนะคะ เราจะใช้น้ำมันมะกอกในการผัดค่ะ ค่ะ เราใช้น้ำมันมะกอกในการผัดนะคะ ใช้น้ำมันมะกอก2ช้อนโต๊ะ ผัดลงไปพร้อมกันเลยค่ะ ผักทุกอย่างผัดพร้อมกันเลยนะคะ ก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะคะ เราจะทานผัก วันนี้เราจะทานผักไม่สุกมากค่ะ เราจะผัดทุกอย่างพร้อมกันเลยนะคะ ผัดจนคิดว่าสุกโดยพอประมาณวันนี้เราจะไม่ผัดให้จนสุกจนเละนะคะ เราจะคงเหลือไว้ในความกรอบของผักอยู่ค่ะ เครื่องปรุงที่ใช้เราก็ไม่ได้ใช้เครื่องปรุงนะคะ เราไม่ได้ปรุงอะไรเลยค่ะ วันนี้อาหารที่เราผัดก็จะมีน้ำมันพืช2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผักนะคะ มีหอมกระเทียม ฮอทดอก พริกหยวกแดง พริกหยวกเขียว เห็ด ผัดพร้อมกันเลยค่ะ ผัดไปจนเราต้องการให้ผักสุกเท่าไหนเราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการปรุงรสชาติก็จะสามารถปรุงได้ตามต้องการเลยค่ะ แต่ของเราจะไม่ปรุงอะไรนะคะ เพราะเราจะทานอาหารรสชาติธรรมชาตินะคะ หรือจะปรุงน้อยมากค่ะ เวลาทานข้าวก็จะหยดซอสแม็กกี้นิดนึงค่ะสำหรับเพื่อนๆสามารถปรุงได้ตามต้องการเลยนะคะ ซอสซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำปลา ซอสต่างๆ สามารถปรุงได้ตามใจค่ะ ค่ะ ก็เป็นอาหารสุขภาพนะคะ จะเน้นทานอาหารสุขภาพค่ะ จะเน้นทานอาหารรสจืด จะไม่ปรุงเยอะค่ะ ทานอาหารรสจืดก็จะดีต่อสุขภาพนะคะ อาจจะมีเหยาะน้ำปลานิดนึงก็ได้ค่ะ เวลาทาน หรือซอสแม็กกี้นิดนึงค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นอาหารสุขภาพนะคะ จะไม่ได้ปรุงรสชาติเพิ่มเติม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ